แผงหวยเงียบเหงาขายดีเฉพาะเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง ลูกค้าเหมาซื้อราคาพุ่งสองเท่า แผงหวยเงียบเหงาขายดีเฉพาะเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งลูกค้าเหมาซื้อราคาพุ่งสองเท่า แม่ค้าหวังหวยที่เหลือจะถูกรางวัลบ้าง บรรยากาศการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาทในตัวเมืองชัยนาทไม่ค่อยคึกคักแต่มีประชาชน คอหวยเข้ามาซื้อเลขเด็ด ตนเองชื่นชอบเป็นระยะเพราะเป็นโค้งสุดท้าย ก่อนออกรางวัลซึ่งแต่ละ บางแผงเหลือเกินครึ่งเพราะคอหวยต่าง รัดเข็มขัดในช่วงวิกฤตระบาดของโควิด สิบเก้า จึงมาซื้อแค่เลขที่ตัวเองอยากซื้อคนละใบสองใบเท่านั้นทำให้สลากเหลือค้างแผงเยอะกว่างวดที่ผ่านมาแม่ค้าสลากจึงต้องรับสภาพที่ เป็นอยู่ทุกงวดและลุ้นว่าสลากที่เหลือนั้นจะถูกรางวัลเหมือนเป็นทุนบ้างซึ่งในงวดนี้มีกระแส ดังที่มาแรงสุดๆก็คือชุดเลขแม่น้ำหนึ่ง ศูนย์เก้า เก้าสี่ หนึ่งสาม สามหนึ่ง สามหนึ่งสอง หกหนึ่งแปด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด คอหวยพาเอหาซื้อเลขกัน จนขายดิบขายดีจนเกลี้ยงแผงมีคนมาถามหาทั้งวันบางคนราคาก็ถึงสองเท่าส่วนคนหนึ่งหาไม่ได้ก็ต้องซื้อเลขอื่นไปลุ้นรางวัล มาลุ้นรางวัลกันแทน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก